นะครับ มีแต่ดนตรีคงสิบ่โดนลิขสิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะอาจังซี่นะพี่น้องเด้อ อ่าพี่น้อง อันนี้พิณ พิณสำหรับเพลงเซิง อืมงาม สวยเมื่อได้สิแต่งสุดเนาะนี่เนาะ เสียมาทายสวยๆ นะครับ เปลี่ยน งาม อ่าสวย น้องเติ้ลสวยน้องเติ้ล <laughs> หนึ่งนาทีผ่านไปพี่น้อง ระวังแถวด้วยลูกแถว และแถวทั้งทั้ง ซ้ายขวา อ่ะพวงงามไปที่หลังทั้งหลังเลยบ่ทั้งซ้ายเนี่ย เออสวยงามเนาะ สวยงามนะผู้เชี่ยเนาะสวยงามบ่ ครับเนี่ยบรมครูเก่าไปได้นี่ ผู้มาเชียร์กับมาหลายอยู่ครับผมมามา หนึ่งคน จังมาเด้อจังมาเด้อน้องเติ้ลเด้อจังมาเด้อ จังหวะ เร็วไปหน่อยหรือไม่ พี่น้องครับ นี่ซ้อม โอ้ยอยากได้มีผู้สนับสนุนมาให้ อันจอยใหญ่มาให้ให้เบิ่งนะครับ เออเป็นเสียงพิณอีสานเฮาพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบแปดนาย สิบสิบเก้าครับครูเดาวิเศษ งามอยู่พี่น้อง เออทรงเพ่งนี่แหละครับประกวดเฮางามปะ แถวเด้อลูกแถว ระวังระวังแถวเด้อ เออ นี่เป็นเยาวชนนะครับเป็นเยาวชนรุ่นใหม่รุ่นแม่บ้านแล้วก็มีนะครับพี่น้องเนาะงามอยู่ มีผู้ติดตามพี่น้อง ครับสวยงามครับ ติดตามเด้อพี่น้องเด้อติดตามเด้อ อืม เห็นงามปะ นี่บอกเขาว่ารุ่นงามไว้ตั้งหลังตีนี่ เอองามปะ อืม งามนะพี่น้องเนาะ หัก เบิ้งขาได้พี่น้องเด้อจ้างว่าเขาเจ้าขาได้พอดีพอดี บ้าโตมือใส่สุดจะบ่งามปานใดนี่ อันใส่ดนตรีจังซี่จะลง YouTube ให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อ ครับ กดติดตามแนวพ่อใหญ่กมล Channel แถวเด้อรวดระวังแถวเด้อ สวย ระวังจังหวะจังหวะปิดเด้อลูกจังหวะปิดเด้อ สวยงามครับ บ้านปลาเล่าครับบ้านปลาเล่าหมู่สามตำบลดงมหาวัน อำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงราย จังหวะจะลงเหรอ นี่พระเดินแห้งตากปีก กาบินเซิน ขออภัยในว่าจาที่ เสียงพิณ เสียงพิณอีสานทั้งมวลนะพี่น้อง อืมงามป่ะ อืม เอาเพลงนี้แหละเขาแข่งขันพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเออสิบแปดท่าน ผู้พัฒนาก็มีเลยพี่น้องก็จะมียี่สิบท่าน สวยงามพี่น้อง ซ้อม ซ้อมเพื่อเตรียมการเตรียมงานไปบุญบั้งไฟ บ้านปะเล่าบ้านบ่ใหญ่บ้านบ่น้อยบ้านบ่จักกี่หลังคา หาประชาชนคนมาได้ซ้ำนี่ถือว่าสุดยอดแล้วครับพี่น้องเนาะ หมู่สามครับ ติดตามในเด้อพี่น้องเด้อ อีสานล้านนา แปลว่า <laughs> มีลูกผสมน้ำเด้ อยู่เชียงรายครับก็จะไปอีสานล้านนา อ้าวงาม สวย เมื่อได้สิ ใช้สุดงามบอกพ่อใหญ่ในเด้อ นี่ นี่ เสียงพิณเนี่ยพี่น้องอีสานบ้านเฮา ก็เพิ่งฝึกหัด ผู้มาใหม่ก็มี เฮาก็มากัน อ่ะระวังจังหวะลงเลยลูกเด้อกรรมการเพิ่นสิให้จังหวะลง งามเด้พี่น้องงามเด้งามเด้ ที่ศาลากลางหมู่บ้านปะเล่านะครับสถานที่ซ้อม น้าเราเคียงกระจานเอ้ยสาม มันเป็นเตย ได้หลายจังหวะ อ้าวไปเพลงใหม่เลย มาจังหวัดเตยแหละพี่น้อง ส่วนว่าจนส่วนว่าสิอยู่จังหวัดเตยนะครับ รู้จักไหมเตย <laughs> นี่จังหวัดเตยอะพี่น้องดนตรีเตย ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็จังหวะกระถืออยู่นี่ นี่เต้ยพม่าลำขวัญ
แม่แม่คืออะไรเสียแล้วเสียแล้วเห็นปะ
คนงามเติบ
ใกล้ไร
คนงามเติบคนไปทั้งหลัง
ต้องใกล้แล้ว
อืมเพลงนี้ยาวเพราะใดครับพี่น้องได้จักนาทีหนึ่ง สิบนาทีผ่าน เดี๋ยวว่าตัดเลยเด้อพี่น้องจะลง YouTube ทั้งหมดเลย
สวยสวยสวย
ไม่ตัดเลยครับสวยสวย บ่ตัดเลยครับเด้อเบิ่ง YouTube บ่ตัดบ่ตัด เพื่อเพื่อภาคภาคภาคบ่ม่วนมาเลยก็ขอกราบประทานอภัยนะครับพี่น้องเด้อ YouTube พ่อใหญ่กมล Channel ที่บ่ตัดเบิ่ง YouTube เด้อพี่น้องเด้อ งาม สวย สิบเอ็ดนาทีผ่านไป อ่าเพลงนี้ขับประกวดช่วงขับประกวดเพลงนี้เลยสวย บ้านแห่งงามครับ นี่ซ้อมครับ พี่น้องครับ เออแถวงาม ดูเลยสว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 ย อยู่ศาลากลางหมู่บ้านบ้านปะเล่าครับหมู่สามตำบลดงมะวันอำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงราย ประเทศไทยครับ ติดใจ เออ สิบสองนาทีผ่านไปพี่น้องซ้อมก็เป็นสี่ตัวเนาะซ้อมเนาะ ซ้อม อันนี้เป็นวิดีโอด้วยพี่น้องเป็นวิดีโอไม่ใช่ไลฟ์สด อืม เฮ็ดเป็น แถวตรงแถวซื่อดี พี่น้องหนองวันเอ้ย คันบ่ได้ที่หนึ่งก็แสดงว่า หมู่เจ้าบ่ให้ ถ้าเบิ่งท่าจบก่อน ถ้าจบบ่ทัน โอ้ยถ้าจบบ่ลงซ้ำอ่าบ่เป็นหยังพี่น้องอ่าปิด